ปกครองโดยแบบไม่ชอบธรรมโอ้ย
โอ้ยเปียกเลย
เปียกเลย
ที่ปิดตำนานของคณะสี่เต่าทอง The Beatles อย่างแท้จริงดราม่าของคอนเสิร์ตครั้งนี้
อ้าว อย่าบอกนะมึงจะแจกตัวเนี้ย
กูจะแจกตัวนี้
โอ้ยอย่าเย้ยเหี้ยเกินไปแล้ว
สัส
แล้วเราจะไม่ได้แจกตัวเดียว
ใช่เราจะไม่ได้แจกตัวเดียว
โอ้ my god
พอพอพอกูว่าเราตื่นเต้นกันมากพอแล้วเออกลับมาสถานการณ์ปกติ
อะไรเหรอ กลับมา
เออ
เสื้อกูป่ะ EP หกหรือเจ็ดวะเจ็ด
อี พี หก
เฮ้ย
อี พี หก
อี พี หกเหรอ
ดูเช็คแป๊บ
เสื้อกูป่ะ EP หกสนับสนุนโดย Boring Shirt ไงขึ้นอีกแล้ว
สนับสนุนกันเอง
Instagram boring shirt ครับไปตามก็ได้มีเสื้อผ้ามาขายแล้วก็มาตามดูพวกเราว่าเราจะไปล่าของที่ไหนในอเมริกานะครับผม อี พี ของ UrboyTJ นะครับที่ชาวเปื่อย request กันมาเยอะมาก
อืม
UrboyTJ เนี่ยคือเขาเป็นคนที่แต่งตัวจัดอยู่แล้วแฟชั่นจ๋ามาก
ใช่ ใช่
เราก็เลยเอามาเลยห้าตัวเสื้อที่ UrboyTJ ใส่อะมีตั้งแต่หลักร้อย
อืม
ถึงหลักแสน
อือฮึใช่
แปลว่าทุกคนสามารถไปซื้อจับจ่ายใช้สอยและใส่เหมือน UrBoy ได้
ได้
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อือฮึ
ว่าตัวไหนคือเสื้อหลักร้อยและตัวไหนคือหลักแสน
ไป
สักที่รู้ อยู่ที่ไหนจะทำไรอยู่กับใครมา baby
มาครับอันดับที่ห้า
โอ้ อ่า
ตัวนี้คือ The Beatles Let It Be นะครับ
อ๋อตัวนี้เหรอ
ใช่และเป็นปี สองพันสี่ เป็นปีใหม่
อ่า
อ่าไม่ไม่เก่ามากแต่ที่ UrboyTJ ใส่จะแบบมีรู
อ่า
มีรูนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเซอร์เซอร์สตรีทแล้วก็ใส่ใส่เสื้อในเขาหน่อยฮะ
อ่าเซอร์เซอร์สำหรับเซอร์เซอร์ อ่า
อ่าปากเป็นที่อะไร
<laughs> ร้อยเจ
อ๋ออ๋อคอย ตามคอย
right here
เดี๋ยววันนี้กูจะมาพูดถึงอัลบั้ม Let It Be ที่เป็นเหมือนอัลบั้มปิดตำนานของสี่เต่าทอง
Let it be, let it be, let it be, let it be.
คือย้อนกลับไปในเดือนมกราปี หนึ่งเก้าหกเก้า อ่ะ
อืม
The Beatles อ่ะได้รวมตัวกันทำอัลบั้ม Let It Be
อืม
ความพิเศษของอัลบั้มเนี้ยถ้ามึงไปฟังเพลงในอัลบั้มอ่ะแล้วบางเพลงมึงได้ยินเสียงลมหรือเสียงน้อยอะไรต่างๆอ่ะ
อืม
มันเกิดขึ้นจริงๆเขาไม่ได้เอาออกเพราะว่ามันเกิดการอัดสด ระหว่างที่ The Beatles กำลัง
อ
เล่นอยู่บนืดาดฟ้าของตึก
ม
Apple Studio
อ๋อ
แต่ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นอะ Let It Be อะเปรียบเสมือนแบบอัลบั้มสุดท้าย เพราะว่ามันก็มีแบบชนวนปัญหาต่างๆภายในวง
อืม
ที่แบบเกิดขึ้นมาก่อนจากหน้านี้แล้ว
อืม
ก่อนอัลบั้มนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม
และอีกหนึ่งสาเหตุผู้จัดการวงไบรอันเนี่ยได้เสียชีวิตลงเป็นเหมือนสมาชิกคนที่ห้าของ The Beatles เลย
อืม
เออซึ่งเป็นผู้จัดการคอยดูแลภาพลักษณ์คอยดูแลต่างๆภายในวงอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดก็คือการปรากฏตัวของโยโกโอโนะ
แฟนของจอห์นเลนนอน
ใช่คือจอห์นเลนนอนมักจะพา โยโกะเนี่ยมาที่สตูดิโอ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วสตูดิโอของ The Beatles อ่ะส่วนใหญ่แล้วค่ะเขาไม่ค่อยอนุญาตให้ใครเข้ามาถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่อง คนทำเพลงไม่เกี่ยวกับเรื่อง
อ่า
sound engineer อะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยอนุญาตให้ใครเข้ามา
อืม
ซึ่งทำให้เพื่อนๆสมาชิกในวงไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่
อืม
แต่ในภายหลังอ่ะพอก็ได้เหมือนไปปรับความเข้าใจกับโยโกโอโนะแล้วพอก็พูดว่าถ้าจอห์นเลนนอนไม่มีโยโกโอโนะคอย support อ่ะอาจไม่มีเพลง Imagine ก็ได้
อืม
จอห์นอาจจะไม่มีไอเดียในการแต่งเพลงแบบ peaceful ขนาดเนี้ย
อืม
แบบสันติภาพขนาดนี้
But I'm not the only one.
และในที่สุดอัลบั้ม Let It Be อ่ะก็ได้ปล่อยออกมาเว้ยในวันที่ แปด พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
อ่า
และกลายเป็นอัลบั้มสุดท้ายที่ปิดตำนานของคณะสี่เต่าทอง
อืม
The Beatles อย่างแท้จริง เดี๋ยวเรามาสรุปราคาเสื้อตัวนี้กันเลยดีกว่า เสื้อตัวนี้นะครับ The Beatles Let It Be อัลบั้มปิดตำนานสี่เต่าทองนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย บาท
เจโดไม่ตอนแรกเห็นยูบอยใส่เนี่ยว่าโอ้โหเชี่ยแพงแล้วเออแต่ก็โอเค
น่าจะแพงใช่ไหม แต่จริงๆเสื้อราคาหลักร้อยหลักอะไรไม่เกี่ยวเลย
อืม
ถ้าคุณมีสไตล์ใส่ก็เท่เหมือนกันจบแล้วครับ
ใช่
อันดับที่ห้า
ต่อไปเลย
กูอยากรู้แล้วว่าอันดับที่สี่คือเสื้ออะไร
มันเป็นแค่นี้ไอ แล้วสำหรับไว้ไว้
ก็เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อทัวร์ของ Guns N' Roses นะครับ
อืม
Not in This Lifetime Tour ที่มาจัดที่กรุงเทพในปี สองพันสิบเจ็ด ทศกัณฐ์ and Rose กูขอใช้ชื่อนี้เลยดีกว่า ก็คือมีทั้งสกรีนหน้าแล้วก็สกรีนหลังด้วย
อืมสวยจริง
วันนี้ครับผมจะมาเล่า
อืม
Guns N' Roses Not in This Lifetime Tour ไม่มีอีกแล้วในช่วงชีวิตนี้
Guns N' Roses, Not in This Lifetime Tour. The rock spectacle of twenty.
Guns N' Roses Not in This Lifetime Tour มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะ
อืม
มันถึงใช้ชื่อนี้ไงว่าไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าได้สมาชิกรุ่นบุกเบิกมาตั้งแต่รุ่นแรกเลย
อืม
แบบ Axl Rose Slash Duff McKagan นะ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เขาได้ร่วมทัวร์กันคือปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะ โอ้โห ห่างกันมานานมาก ซึ่งทัวร์ครั้งนี้เขาก็แบบทัวร์กันมาอย่างยาวนานนะ แล้วก็แบบพากันแบบไปเล่นขย่มเวทีทั่วโลกเลย
อืม
รวมถึงที่ไทยด้วย
World Tour
ใช่ กูไม่ได้ไปคอนเสิร์ตนี้ กูก็อยากรู้ว่าแบบ
อ่า
เฮ้ย ใครเป็นคนดีไซน์เสื้อลายนี้วะ เข้าไปหา
อืม
ไม่เจอ แต่สิ่งที่กูเจอคืออะไรรู้ปะ
อืม อ่า
ดราม่าของคอนเสิร์ตครั้งนี้
อ้าว
กูก็เลยกดเข้าไปอ่านไงว่าแบบมันมีอะไรบ้าง
อ่า
หนึ่งเลยนะ คือการจัดการสถานที่มันเล็กมากไม่พอจำนวนต่อคนที่มา
อืม อืม
แออัด แล้วก็ ของที่ระลึกที่ขายในงานอย่างเช่นพวกเสื้อ
อืม
ลายต่างๆของที่ระลึกต่างๆคนนอกสามารถเข้ามาซื้อได้ทำให้คนที่ซื้อบัตรไปเข้าไปเนี่ย
อ่า ไม่เหลือของแล้วอะ
ใช่ซึ่งสาเหตุที่เสื้ออาจจะหมดเร็วเพราะว่าอาจจะมีแบบบางคนเงี้ยเหมาเสื้อไปขายเงี้ยเพราะงานเนี้ยเขาไม่ได้จำกัดเสื้อต่อหนึ่ง ticket หรืออะไรยังไงคนที่เขาแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้เขาไม่ได้อยากจะได้เสื้อไปขายอะแต่เขาอยากได้เสื้อตัวเนี้ยเก็บเอาไว้ในชีวิตเขาอะ
เออ เออเก็บ มาทัวร์อย่างเงี้ย
เออไม่ได้ทั้งนั้นที่เขาก็จ่ายบัตรแพงนู่นนั่นนู่นนี่แต่สิ่งหนึ่งที่คนพูดเหมือนกันเลยนะที่คุ้มค่าบัตรมากๆ
อืม
คือโชว์ของ Guns N' Roses เออเป็นสิ่งเดียวที่ทุกคนพูดเหมือนกันว่าโชว์ดีมากโชว์ดีมากอิ่มมากแล้วก็ได้เห็นแบบสมาชิกยุคบุกเบิกอะเล่นด้วยกันนะ
อ่า
ภาพนี้มันหายากมากนะเออสำหรับวงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อ่าอ่า
Not in this Lifetime Tour เนี่ยก็ทำเงินไปทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบสี่จุดสอง ล้านเหรียญ หรือเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหก ล้านบาทไทย
ไม่ต้องทัวร์แล้ว
ติดเป็นติดเป็นอันดับสามทัวร์ที่ทำเงินมากที่สุดในโลก
เชี่ย
เดี๋ยวเรามาสรุปราคาเสื้อตัวนี้กันดีกว่า
มา
ราคาเสื้อตัวนี้นะครับทศกัณฐ์ and Rose Live in Bangkok ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ ประมาณหนึ่งบาท
อ๋อ
นี่คือแบบพยายามไปหาแล้วนะ เพราะว่าบางคนก็ขายอยู่
อืม
แปดพัน
อืม
บางคนก็ขาย หมื่นห้าพัน แล้วก็ออก นั่นแหละตามนั้นก็ไปดูอันดับที่สามกันเลยดีกว่า
เธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนให้เธอทำ
อันดับสาม
เฮ้ย
ตัวนี้เลย
ตั้ม ไอ้ตั้มมึงไอ้ตั้มมึง
ฮ่าฮ่า เอาดิเล่นไปเรื่อยๆกูไม่ห้ามอยู่แล้วสิทธิ
ไอ้ตั้ม
ตัวนี้นะครับเป็นปี
เฮ้ย ไม่คิดไม่เล่นแบบเฮ้ยมันไม่เขาไม่สนใจมึงกูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ สิทธิสิทธิคน
มึงปล่อยให้กูเล่นอะไรก็ได้อะ
อะไรก็เล่นไปตัวนี้นะครับ
ไม่เคยกูหรอก ตั้มครับ
ก่อนจะเข้า story และเรื่องราวและราคาผมขอให้คุณไปกดไลค์คลิปนี้กับกด subscribe ให้พวกเราก่อนนะครับขอบคุณครับ แง่หนึ่งดอก
โอ้โห
แง่หนึ่งนุ่มๆนุ่มๆอันดับที่สาม Pink Floyd The Division Bell เสื้อปีหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ เป็นเสื้อที่เห็นมาแต่ไกลเลยเพราะว่ามันเป็นลายที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงเป็นสกรีนใหญ่เป็นลายเหมือน
อืม อือหือ
sculpture สองอันหันหน้าชนกัน
อือหือ
เป็นลายที่ มีราคาขึ้นมาแล้วเพราะว่าจัสตินบีเบอร์ไปใส่
อืมใช่ใช่
คุณก็รู้อยู่แล้วว่า Pink Floyd เนี่ยชอบทำอะไรแบบแปลกๆเป็นวงที่เขาบอกว่าสร้างความงงงวยให้กับแฟนคลับได้ตลอดเวลากับสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ยทั้งเพลง
Artwork
artwork แล้วก็หลายๆอย่าง
อืม
เออเสื้อตัวนี้ก็เช่นกัน
อือหือ
ที่ทำให้แฟนคลับยังหาคำตอบอยู่จนถึงทุกวันนี้คุณก็จะเห็นรูปปั้นสองตัวใช่ไหม
อือหือ
หันหน้าชนกัน
อืม
เออ ออกแบบโดยคนเดิมเลยที่ชื่อว่า Storm Thorgerson
อือฮึ
ที่ออกแบบปกอัลบั้มที่มีเตียงเรียงกันอ่ะเจ็ดแปดร้อยเตียงเราเอาเอาช่างภาพมาถ่าย
อือฮึ เจ็ดร้อยเตียน
ตอนแรกอ่ะผมก็แบบเออก็คงเป็นงาน art ธรรมดาคอมพิวเตอร์กราฟิก
อืม อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ครับ Pink Floyd เอาอีกแล้ว
ผลิตเองเลยทำเอง
สร้างเหล็กขึ้นมา
อืม
หนัก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
อือหือ
สองตัวความสูงคือสามเมตร
อือหือ
สร้างขึ้นมาแล้วก็เอาไปตั้งไว้สถานที่หนึ่งในอังกฤษ
อือหือ
แล้วก็ถ่ายรูปไอ้เหล็กสองอันนั้นนะ
อือหือ อืมอืม
เป็นเวลาสองอาทิตย์ ไอ้ sculpture เหล็กนั้นนะ
อืม
มีอยู่นะ
ยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่ถึงทุกวันนี้
เขาไม่ได้ทำลายทิ้งหรอ
เขาไม่ทำลายย้ายมาจากอังกฤษเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เอง
อืม
ตอนนี้อยู่ที่โอไฮโอในอเมริกานี่แหละ อยู่ museum เดียวกับกีตาร์ของเอ่อเคิร์ตโคเบน
อ๋อ อ๋อ
เอ่อ Museum Rock and Roll Hall of Fame
อืม
ก็คือไปดูกันได้
น่าสนใจน่าสนใจถ้าเราผ่านเราอาจจะแวะไปแล้วไปถ่ายให้
ถ้า เออถ้าไปโอไฮโอใช่
เจ๋งเจ๋ง
The Division Bell นะครับ เสื้ออันดับที่สาม อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แรงแล้วนะ
ได้อยู่นะ
เกือบสองหมื่น
ปีอะไรนะเสื้อตัวนี้
เก้าสี่
เก้าสี่อืมเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สองกันเลยดีกว่า
อืม เป็นไง
เพื่ออะไรวะ
Transition
อ๋อ
ไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแบกคนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไง แบกคนเดียวไม่
ไอ้ตั้มอันดับที่สองมาแล้วเว้ย
มาอีกแล้วโหตัวนี้
เสื้อพิงฟอยตัด
ไม่ใช่ไปแล้ว เสื้อนี้ครับ Akira ข้างหน้าเป็นสกรีนตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในเรื่อง Akira ที่ชื่อว่าเทสึโอะ
อืม อืมแล้วนี่คือเป็น
อืม
overprint หรือว่าเป็นสกรีนเต็มข้างหน้า
เป็น overprint ข้างหน้า แต่ข้างหลังคือไม่มีลาย
อ๋อ ไม่มีลายอะไร
ใช่
อืม
อืม
อะไรทำให้ลายนี้ถึงเดือดขนาดเนี้ย
อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าเรื่องเลยไหม
ได้
การ์ตูน Akira การ์ตูนที่เป็นตำนานถึง สามสิบ ปี และการ์ตูนไซไฟการ์ตูนเรื่องแรกที่ใครๆก็ยังพูดถึงปัจจุบัน เป็นการ์ตูนในปี หนึ่งเก้าแปดแปด อายุประมาณ สามสิบสอง ปี เป็นการ์ตูนแนวไซไฟ
อืม
อ่า ดราม่าด้วยนิดนึง
อือฮึ
สร้างโดยคุณคัตสึฮิโร่โอโตโมะ
อือฮึ
ใช้เวลาสร้าง สาม ปี เพราะว่าเขาใช้เทคนิคหลาย ๆ อย่างในการสร้างการ์ตูนเรื่องนี้
ยังไงบ้าง
อย่างเช่นการที่เขาเอานักพากย์มาพากย์เสียงก่อน แล้วค่อยวาดการ์ตูน เพราะว่าเขาจะได้ให้ตัวการ์ตูนงับปากตรงกับ
อืม
สิ่งที่ในแอนิเมชันพูดอยู่
お前たち。
เทคนิคอันหนึ่งคือการใช้ frame rate ที่ ยี่สิบสี่ frame per second
อือฮึ
คือประมาณว่าภายในหนึ่งวิอ่ะ
อือฮึ
มีภาพอ่านไปแล้วยี่สิบสี่ภาพคือมันจะละเอียดมาก
อือฮึ
คือภาพทั้งหมดอะที่ทำหนังการ์ตูนเรื่องนี้สองชั่วโมงอะ
อืม
หนึ่งแสนหกหมื่นก๊อปปี้ก็คือมีหนึ่งหนึ่งแส้นหกหมื่นก๊อปปี้แบบอย่างเงี้ย
โอ
หนึ่งแสนหกหมื่นครั้งอะหนังเรื่องการ์ตูนเรื่องนี้ถึงจบ
อือฮึ
ใช้งบประมาณในการสร้าง ประมาณเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทในสมัยนั้นอะแต่เดี๋ยวผมจะเล่าเนื้อหาเล็กๆน้อยๆในเรื่องมันเกี่ยวอะไรคือในเรื่องนี้มันมีสองตัวเอกก็คือคาเนดะที่เป็นพระเอกกับทัตสึโอะทัตสึโอะคือตัวคนที่อยู่บนเสื้อที่ UrboyTJ ใส่นั่นแหละ
อืม อือฮึ อืม
เรื่องอ่ะมันเกี่ยวกับเมือง นีโอโตเกียวในปี สองพันสิบเก้า ที่เกิดหลังจาก World War ทรี สงครามโลกครั้งที่สาม
อือฮึ
พอมันเป็นเมืองที่เกิดหลังสงครามโลกอ่ะมันกำลังจะพัฒนาแต่มันยังไม่พัฒนาดีมันเลยเป็นเมืองที่เรียกว่าเมืองที่แบบเขาเรียกว่าดิสโทเปีย
อือฮึ อือฮึ
เมืองที่มันไม่ค่อยน่าอยู่อ่ะ
อืม
อย่างยูโทเปียแปลว่าเมืองที่มันแบบเมืองในอุดมคติเมืองที่มันน่าอยู่ทุกอย่างดีพร้อมแต่เรื่องเนี้ยมันจะมีเส้นเรื่องที่เกี่ยวกับรัฐบาล
อืม อือฮึ
นักการเมือง
อืม
คนแก่ๆที่ปกครองเมืองนี้
อือฮึ
โดยปกครองโดยแบบไม่ชอบธรรม
อือฮึ
โดยใช้อำนาจที่ผิด
อืมอืมคุ้นคุ้น
อืมกับประชาชน
คุ้นคุ้นๆเลย
ใช่แล้วก็
คุ้นคุ้นอืม
พอเขาใช้อำนาจที่ผิดกับประชาชนโดยที่ไม่ถูกต้อง
อืม
คนรุ่นใหม่ ก็ต้องออกมาประท้วงเพื่อเรียกสิทธิ์ของตัวเอง
โอ้ยชัดแล้วชัดเลยชัดเลยเออ
ชัดเลย แล้วถ้าจะให้ชัดกว่านี้
โอ
โอ้ย
้ยเปียกเลยเปียกกันทั่วหน้าเลยอื
เปียกเลย ควันก็มาเนี่ยครับ
ม
นี่คือการ์ตูนสามสิบปีที่แล้วนะ
ก็ถ้าใครยังไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับก็
เฮ้ยยังไม่จบเลยไม่จบ
<laughs> ยังไม่จบเรื่องนี้เหรอโอ้ย
ก็นั่นแหละครับก็คือเขาก็ต้องออกมาเรียกร้องสิทธิของตัวเอง
อืมครับครับ ครับครับอือฮึ
อืมในนี้คือการ์ตูนสามสิบปีที่แล้วเขาเรียกว่าเป็นการ์ตูนผู้ใหญ่
อือฮึ อืม
อืมเป็นเกี่ยวกับเนี่ยสังคมรัฐบาลแล้วก็สิ่งที่เราต้องเรียกร้องกัน
กูไม่สงสัยเลยว่าทำไมการ์ตูนเรื่องนี้ถึงประสบความสำเร็จ
ใช่
เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่แบบบางประเทศนะ
อืม
เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นทุกประเทศ
ใช่
แต่ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วบางทีเขาก้าวผ่าน
อืม
เรื่องแบบนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่บางประเทศที่ก้าวผ่านไปแล้วก็อาจจะกลับมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้อีก
อืม อืมก็นั่นแหละครับก็หยุดทำร้ายประชาชนได้แล้วครับ
อ่ะฮะพูดพูดใครพูดพูดกับใครเมื่อกี้
ฮะ พูดกับไอ้รัฐบาลในการ์ตูนเรื่อง Akira ครับ
อ๋อ โอเคครับก็
คือแบบแม่งเลวอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
เขาก็มีแค่เป็ดนะ
ไม่มีเป็ดนะ Akira
<laughs> เอาไม่มีเหรอผมพูดซึ่งความเดือดของการ์ตูนเรื่องนี้ก็เลยมาถึงความเดือดของราคาเสื้อตัวนี้ด้วย
Akira ไม่มีเป็ด ใช่
อันดับที่สองเลยครับ โอ้ย
ไปไหน
ขออยากดูราคามันมีราคาอยู่
อ๋อ ราคาเสื้อตัวนี้นะครับ
เอาน้ำขิงสักแก้วไหมมึงอ่ะ
หนึ่งแสนบาท
เจ็ดโดหนึ่งแสนบาท
UrboyTJ ใส่หนึ่งแสนบาทครับเสื้อตัวนี้ Akira
ไปดูตัวที่หนึ่งเลยไหมตัวที่ทุกคนคุ้นเคย เคยเห็นกันอยู่แล้วผ่านๆตากับเสื้อตัวนี้
ไม่ผ่านนะคนเห็นบ่อยแหละ
สุดสาย
สุดสาย liquid blue
อยากใส่เข้ามาแล้วเข้าไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าดึงฝากรอยติดเอาไว้ที่แก้มมึงข้าง หนึ่งโยนเลยไอ้สันทำกูเป็นอีกล่า
เชี่ย อันดับหนึ่ง แต่มึงช่วยเอาตีนออกจากหลังกูก่อนได้ไหม อันดับหนึ่งนะครับตั้มสุดสายลายนี้
สุดสาย Liquid โอ้
Liquid Blue
โห
ไม่รู้คนที่ไทยเรียกว่าอะไรเสื้อโลแกนเนี่ยหรอ
โลแกน
อ๋อ
Weapon X
สุดสายครับลายนี้เดือด
สวย
Travis Scott ใส่ UrboyTJ ใส่ราคาขึ้นนู่นนั่นนู่นนี่ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะดีกว่าวันนี้เดี๋ยวกูจะมาเล่าถึงการเกิดใหม่ของเสื้อโลแกนหรือ Reborn Wolverine T-shirt ก็บริษัท Liquid Blue เนี่ยแหละเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะทางเพจได้ปล่อยวิดีโอแง้มๆมาว่าจะเอาเสื้อตัวนี้กลับมาชุบชีวิตอีกครั้ง ก็คือการเอานำมา reprint หรือ reproduction
Reprint Reproduction แบบถูกลิขสิทธิ์ด้วย
เสื้อลาย เออแบบถูกลิขสิทธิ์ของ Liquid Blue เลย
ใช่
แล้วก็เมื่อวันที่สองที่เพิ่งผ่านมาเลยสองธันวาคมเนี้ย
อืม
ทางเว็บไซต์ของ Liquid Blue เนี่ยก็ได้นำเสื้อตัวนี้มาขาย ในราคา ยี่สิบแปดเหรียญเก้าสิบห้าเซนต์หรือเป็นเงินไทยประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบบาทไทย ก็ราคาแปดร้อยเจ็ดสิบบาทไทยใครๆก็ซื้อได้มีหลายไซส์ด้วยตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยเออใครสนใจก็ไปสั่งซื้อได้ในเว็บไซต์ของ
อืม อืม
Liquid Blue เลย
เฮ้ย
ถูกลิขสิทธิ์อะไร
อย่าบอกนะ ว่าคุณน่ะ
บอกอะไรวะ
กดมาแล้ว
เชื่อว่าจะปิดเป็นความลับ เพราะเราเราจะไม่บอกเราจะไม่บอกใครเราจะไม่บอกลูกเพจว่าเราสั่งเสื้อมาแจก
อย่าบอกนะมันจะแจกตัวเนี้ย
กูจะแจกตัวนี้สัส
โอ้ยเย้ เหี้ยเกินไปแล้วบ้าไปแล้ว
เดี๋ยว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 กูมึงตื่นเต้นอะไรวะเราสั่งมามากกว่าตัวเดียว
แล้วเราจะไม่ได้แจกตัวเดียว
ใช่เราจะไม่ได้แจกตัวเดียว
โอ้ my god
พอพอพอกูว่าเราตื่นเต้นกันมากพอแล้วเออกลับมาสถานการณ์ปกติถ้าใครอยากดูพวกเรา
เอาเหรอ กลับมา
unbox เสื้อลายนี้นะที่พวกเรากำลังสั่งมาเนี่ย แล้วอยากเห็นพวกเราแจกเสื้อลายนี้มากกว่าหนึ่งตัวนะ ไลค์ไปเลย อี พี เนี้ยให้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
เดี๋ยวจัดให้
จะแจกยังไง
เดี๋ยวว่ากันไลค์ให้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยก่อนไม่ได้แจกในอี
แต่ไม่ได้แจกในอี พีนี้แต่ไปแจกใน
พีนี้
อีพี แบบ unbox แล้วก็รีวิว ที่ได้มาจาก
เออ
Liquid Blue
ใช่หรือในรายการเสื้อเปื่อยก็รอติดตาม
อ่า
อีพี
ได้
เจ็ด หรือ อี พีล่าสุด
แล้วกด subscribe รอไว้เลยกระดิ่งดิ้งดิ้ง
โอเค จบแล้วเรื่องราวการอัปเดตของเพจ Liquid Blue
อ่า
ก็มาสรุปราคาเสื้อตัวนี้กันเลยดีกว่าตัวนี้นะครับ Liquid Blue Overprint
อืม
Weapon X Wolverine นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น บา
เห็นล่าสุดก็มีราคามากกว่านั้นนะที่เขาซื้อขายกัน
เอาประมาณแล้วกันประมาณ
ประมาณเออ
ผมว่าสุดท้ายราคามันอยู่ที่ความพึงพอใจของคนขายและคนซื้ออ่ะเออบางทีเขาอยากขายเท่านี้
อืม
บางทีเขาอยากขายแพงกว่านี้มันก็มีเหตุผลของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอออย่าเอาราคาที่เราตั้งเป็นที่ตั้งทุกอย่าง
อืม
เอาความพึงพอใจของตัวคุณกับคนซื้อแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันก่อนดีกว่าว่าห้าอันดับมีเสื้อตัวไหนบ้าง
ราคาเท่าไหร่บ้าง
อ่ะนี่ก็คือห้าอันดับที่เรามานำมาพูดถึงนะ
ใช่ เอ้ยกูมีคำถาม
อะไรวะ
สำหรับมึงสมมุติว่าเรามองข้ามเรื่องราคาเสื้อทั้งหมดเลยห้าตัวเนี้ยมึงคิดว่าถ้าเป็นมึงอ่ะมึงจะเอาตัวไหนเลือกได้หนึ่งตัว
อ่ะ อ๋อทศกัณฐ์ and Rose ว่ะเพราะว่ามันเป็นรุ่นยุคบุกเบิกของ Guns N' Roses แล้วมันเป็นแบบอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วอ่ะกูก็เลยอยากได้ทั้งเสื้อตัวนี้ด้วยแล้วก็ชอบชอบของ
อืม
story ที่แบบเป็นรุ่นยุคบุกเบิกของ Guns N' Roses ที่มาเล่นที่เมืองไทยด้วย
อ่า
ก็เลย
อืม
ขอโหวตให้เสื้อตัวนี้แล้วกันนะครับอ่ะแล้วมึงอ่ะ
สำหรับกูมึงรู้แล้วกูจะเลือกตัวไหน
Akira
แน่นอน
ผมรู้ว่าคนการเมืองคุณนะ
<laughs> ผมชอบการ์ตูน
ตบคืนมีตบคืนด้วย
ก็ที่ผมเลือก Akira ก็เพราะว่า หยุดคุกคามประชาชนครับผม
ชัดเจนงั้นก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรอะไรเกินไปแล้วนะ
เออ ไม่ก็ด้วย story แล้วก็ด้วยการ์ตูนที่เขาตั้งใจสร้างขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยมันกินใจมันนู่นมันนี่อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบตัวนี้แหละ
ครับครับ ครับ โอเค
ถ้าผมอยากได้ผมอยากได้ตัวนี้สุด
ก็ขอบคุณนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรายการเสื้อกูป้ะนะครับก็อย่าลืมไปกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสาระเกี่ยวกับราคาเสื้อหรืออยากให้เราทำเสื้อกูป้ะเกี่ยวกับคนไหนอีก
อืม
เออก็คอมเมนต์เข้ามาได้เราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ ก็ พอแค่นี้แหละ อีพีนี้
อืม ก็สุดท้ายก็ แล้วคุณอ่ะชอบเรื่องราวของเสื้อตัวไหน